ไม่เห็นต้องทำขนาดนี้เลยดิจ๊ะ
คุณย่าคะคนเราประกอบด้วยสองอย่างใหญ่ๆหนึ่งคือกายสองคือใจใจเป็นนายกายเป็นบ่าวถ้าใจเราไม่รู้สึกอะไรร่างกายก็ต้องเชื่อฟังอันนี้ในกรณีที่ไม่หนักหนาสาหัสนะคะ
เรียนรู้กับเธอไว้นะจ๊ะอาเลียอืม
ฉันน่ะสอนหมดทุกคนนั่นแหละ แต่อาเลียไม่เชื่อเรื่องพิธีกรรมและประเพณี ถ้าฟังฉันสักนิดก็คงไม่ต้องเสียผู้รับไปอย่างทุกวันนี้น่ะสิ
คุณย่าขอทีหนูก็ถือศีลอดเหมือนกันโอเคแล้วธนุก็ถือศีลอดด้วยนะคะ ถือศีลอดให้ใครเหรอจ๊ะอาบีค่ะอาบี เพราะเขาเป็นสามีที่ดียังไงล่ะคะ โอ้อืมค่ะไม่มีใครดีไปกว่าพี่ชายอีกแล้วล่ะ
ว้าว คุณนี่เก่งจังเลย สุดยอดไปเลยทำทุกอย่างได้ยังไงเนี่ย นี่ ผมเป็นเซเลบริตี้แต่ในบ้านนี้คุณเป็นนางเอก คุณแสดงได้อย่างยอดเยี่ยมทำได้หลายอย่างมาก ไม่เอานะทีแรกเนี่ยเสแสร้งแกล้งทำไปถือศีลอด และตอนนี้ก็ drama ทำว่าตัวเองป่วย เพื่อให้พวกคุณย่าสงสาร คุณทำอะไรเพื่อสามีคนนี้บ้างเนี่ย ไม่มีเลยใช่ไหมล่ะ ยกเว้นสามสิ่งที่คุณทำให้ผมไม่เคยบกพร่อง นั่นคือโกหกเสแสร้งและทำให้ผมรำคาญ ไม่มีใครเกินเลย
ทั้งหมดเนี่ย ทำให้ฉันนึกถึงวันเก่าๆตอนที่ฉันต้องเสแสร้งแสดงเพื่อรักษาความสัมพันธ์ระหว่างเราไม่ให้ใครรู้ความจริง ฉันพยายามอยู่ให้ห่างจากคุณมาตลอด แต่ตอนนี้ฉันรู้สึกว่า ฉันควรอยู่ใกล้คุณมากกว่านะ วันทั้งวันฉันเฝ้าแต่มองหาดวงตาที่เกลียดชังฉัน ทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้ว ตอนนี้ฉันจะต้องถือศีลอด เพื่อคุณให้ได้และไม่ว่าก่อนหน้านี้คุณจะว่าอะไรฉันเสียเสียหายหายหรือแม้แต่วันนี้และวันต่อๆไป ฉันก็จะทำต่อ
นี่ คุณเพ้อเจ้ออะไรเนี่ยฮะผมไม่เข้าใจเลยกำลังไร่มนต์อ่านใจหรือว่าล้างสมองล่ะฮะ นี่แล้วหัวเราะทำไม
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่พอมันเกิดขึ้นแล้วมันทำให้ฉันรู้สึกดี
เกิดขึ้นแล้วรู้สึกดีโถสบายดีไหมเนี่ย ก็ไม่มีไข้นี่ไหน ลูกตาก็ปกติไหนฟังสิเออ นี่ทำไมฉันต้องมาเล่นเป็นหมอกับคนไข้กับยายบ้านี่
คุณน่าจะเป็นหมอนะ เพราะคุณดูแลฉันอย่างดีเลย
กรดในกระเพาะไหลย้อนขึ้นสมองได้ด้วยหรือยังไงเนี่ยฉันว่าต้องได้แน่ทำไม่ดีใส่ยังหาว่าดูแลดีอีกเนี่ยเธอต้องบ้าแน่เลยอาบีหนีดีกว่า
อ้าวนี่
อ๋อเฮ้ยเออ
อ๊ะเอ๊ะ
จะเฮ้ย
อืม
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 ยิ้มอะไรนักหนา อยากรู้ว่าถ้าปล่อยให้คุณร่วงเนี่ยยังจะยิ้มได้ไหมนี่ยืนได้แล้ว
อืม
ตลอดเช้าวันนี้ เราทำอะไรไปตั้งหลายอย่าง บางอย่างก็ทำซ้ำสองทีแต่เวลาก็ไม่เดินเลยอะธนุ ทำไมฉันถึงรู้สึกว่าวันนี้มันยาวนานกว่าเดิมนะ ก็ใช่นะสิอาเลียมันเซ็งๆยังไงบอกไม่ถูกเลยนะน่าเบื่อจริงๆ ท้องฉันร้องจอกๆแล้วเนี่ย ฉันรู้สึกเหมือนพวกหนูที่กำลังวิ่งมาราธอนเลย อือ เอานี่ฮัลโหลเสียงนั้นมาจากกระเพาะฉันนะทำไมเธอต้องวิ่งเข้าห้องน้ำด้วย Are you okay ธนุ Are you okay ธนุเป็นยังไงบ้าง ฉันไม่รู้ว่าทำไมฉันก็เป็นแต่มันแสบท้องมาก ฉันไม่ได้กินเผ็ดเลยด้วยนะธนุไม่จำเป็นต้องกินเผ็ดก็แสบท้องได้นะปกติเธอจะกินทุกสองชั่วโมงแต่วันนี้ยังไม่มีอะไรตกถึงท้องถึงเช้าเลยน้ำย่อยจะกัดกระเพาะจนแสบ ธนุ นี่เรากำลังทำอะไรกันอยู่เนี่ย เราต่างก็หิวกันขนาดนี้ไปหาอะไรกินกันเอาไหม อย่าทรมานตัวเองอีกเลย ไปกันเถอะ อาเลียไม่ ฉันทำแบบนี้กับอาบีไม่ได้หรอกนะถูกต้อง ฉันก็เหมือนกันฉันทำแบบนี้กับอาบีไม่ได้เธอไม่ใช่คนเลวแบบนั้นเธอคือธนุธนุเพื่อนรักของอาเลียอาเลียเขาไม่เชื่อเรื่องพิธีกรรมและประเพณีอย่าเอาเรื่องไร้สาระแบบนั้นมาใช้กับฉันเลยโอเคไหม โอเค